สวัสดีครับอยู่กับผมกล้ามิตซูสเตชันนะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมกับรถเล็กนะครับเจ้าคันเล็กของเรานะครับก็คือเจ้า Mitsubishi Mirage นะครับคันนี้เนี่ยเป็นรุ่น GLX CVT นะครับเป็นเรียกได้ว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับเป็นตัวที่ราคาถูกที่สุดนะครับสำหรับราคาเจ้าคันนี้นะครับจะอยู่ที่ 59,000 บาทนะครับราคาถูกมากๆเลยนะครับค่างวดก็จะถูกลงตามไปด้วยนะครับเหมาะมากเลยนะครับสำหรับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังอาจจะ หารถคันแรกอยู่นะครับหรือว่าเพิ่งเรียนจบใหม่ๆนะครับหรืออาจจะ ต้องการนะครับที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตนะครับเปลี่ยนจากการนั่งรถประจำทางนะครับนั่งรถโดยสารนะครับก็ เปลี่ยนมาเป็นซื้อรถสักคันนึงนะครับคันเล็กๆที่ภาระไม่ได้เยอะนะครับค่างวดเบาๆนะครับเรามีในเรื่องของโปรโมชั่นนะครับแคมเปญพิเศษดอกเบี้ยถูกๆนะครับพร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งมากมายนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาชมกันครับว่าเราทำการตกแต่งติดตั้งอุปกรณ์อะไรเข้าไปบ้างในรถคันนี้นะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Mirage คันนี้นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับรบกวนทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดนะครับในการอัปเดตคลิปใหม่ๆของผมอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วรอติดตามชมกันให้ดีกับ Mitsu Station ในวันนี้ครับ เรามาเริ่มชมรายละเอียดของรถคันนี้นะครับเจ้า Mitsubishi Mirage คันนี้นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นนะฮะ GLX CVT ย้ำราคากันอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่ที่ 59,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้เป็นสีดำนะฮะสวยๆหล่อๆดุๆแบบนี้เลยนะครับรถเดิมๆนะครับเราทำการปรับเปลี่ยนนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะครับติดตั้งเข้าไปให้ดูโดดเด่นสวยงามขึ้นนะครับเรามาเริ่มในส่วนของตัวด้านหน้านะครับก็จะสังเกตเห็นชัดเจนนะครับจะมีตัวฟอนต์หนังสือเขียนว่ามิราจแบบนี้นะครับเป็น สีโครเมียมนะครับก็บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นรถได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสีโครเมียมแบบนี้นะครับหรูหรามากเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ตัว ชิ้นชิวกระจังหน้าตรงนี้นะครับจะมีแถบโครเมียมแบบนี้นะครับพร้อมกับตัวโลโก้นะฮะเดี๋ยวโลโก้เราจะติดสติ๊กเกอร์นะครับเป็นสีแดงนะฮะแต่ว่าตอนนี้เรามารีวิวให้ดูก่อนก็สังเกตว่าจะรับกันดีนะครับกับตัวชิ้นส่วนตัวฟอนต์หนังสือนะครับที่ติดตั้งเข้าไป นะแล้วก็ตัวคิ้ว Dynamic Shield ของเขาตรงนี้นะครับจะเป็นสีโครเมียมอยู่แล้ว ที่พิเศษนะครับสำหรับคันนี้ก็คือเราทำการติดตั้งในส่วนของตัวชิ้นสเกิร์ตด้านหน้านะครับเป็น part skirt แบบนี้แล้วก็มีไฟ daylight ตรงนี้นะครับ สวยงามมากเลยนะฮะมีเส้นสายสีแดงตัดขอบตรงนี้นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของไฟหน้านะครับก็จะเป็นโคมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับส่องสว่างได้อย่างชัดเจนนะครับเป็นโคมแบบ multi-reflector นะครับก็ ยังมีในเรื่องของตัวไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับก็ค่อนข้างคุ้มค่าเลยสำหรับรถรุ่นเริ่มต้นนะครับในราคาประมาณนี้นะครับบอกได้เลยว่าออปชันนี่คือจัดเต็มมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็ทำการตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนล้อนะครับใส่ล้อแม็กนะครับทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับ Hop Racing Wheel ก็เป็นขอบ 15 นะครับ แล้วก็รัดด้วยยางซีรีส์195 50 R15 นะครับเป็นตัว cross นะครับก็ตัวยางเนี่ยนะครับก็นุ่มนวลนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันได้ดีแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวน็อตล้อนะครับเราใส่น็อตเลนะครับลูกค้าเลือกเป็นสีแดงแล้วก็ตัวครอบคาลิเปอร์ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ด้วยนะครับตัวล้อเนี่ยก็เน้นลวดลายนะครับเป็นขอบสีเงินแบบนี้นะครับอย่างที่เห็นแล้วก็ จะตัดขอบสีดำนะครับแล้วก็จะมีขอบตรงนี้เป็นสีแดงก็รับกันดีกับตัวน็อตล้อนะครับแล้วก็ตัวครอบคาลิเปอร์ด้วยสวยงามหล่อๆเลยนะครับ ด้านข้างสำหรับคันนี้เนี่ยกระจกเขาเป็น ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบนี้มาอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นก็ตามนะครับนี่คือออปชั่นเดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับก็ทำให้การใช้งานนะครับปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับคนที่สัญจรไปมานะครับก็สามารถเห็นเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวได้อย่างชัดเจนดียิ่งขึ้นนะครับ ด้านข้างนะครับก็ติดตั้งในส่วนของชิ้นกันสาดเข้าไปนะครับทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายและขวา มือเปิดประตูนะครับก็ ทำการครอบโครเมียมเข้าไปนะครับแล้วก็เบ้ารองก็จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับเพื่อให้เข้ากันดีเนื่องด้วยตัวรถเป็นสีดำนะครับพอเราติดตัวครอบแล้วก็ตัวเบ้าเข้าไปนะครับก็จะทำให้เข้าเซตกันดีนะครับกับชุดแต่งข้างหน้าด้วยนะครับด้านหลังก็เหมือนกันนะครับใส่ตัวครอบโครเมียมแล้วก็เบ้าโครเมียมเข้าไปนะตัวฟิล์มเนี่ยผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเราติดตั้งนะครับรถทุกคันที่ออกกับเรานะครับเราติดตั้งฟิล์มอย่างดีนะครับมีคุณภาพเป็นตัว Ultimate Super Nano Ceramic นะครับรับประกันถึง10 ปีเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าฟิล์มไม่ดีจริงนะครับเราไม่กล้ารับประกันนะครับนานขนาดนี้นะฮะตัวฟิล์มเนี่ยเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับที่จะให้ในเรื่องของความเป็นส่วนตัวนะครับเข้มนอกสว่างในนะครับมองจากข้างในออกมาเนี่ยสามารถมองได้อย่างเคลียร์ชัดเจนนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับในเรื่องของทัศนวิสัยในการขับขี่เราจัด แถมให้ลูกค้านะครับทุกคันเลยสำหรับฟิล์มสเปคนี้ด้านบนนะครับสังเกตเห็นไหมครับเรามีตัวครีบฉลามนะครับติดตั้งเพิ่มไปให้ด้วยเพราะเดิมเนี่ยเขาจะเป็นเสาอากาศเป็นเกลียวหมุนธรรมดานะครับอันนี้เราแถมไปให้เพิ่มเติมนะครับ เรามารับชมกันต่อกันที่ด้านท้ายนะครับแสงอาจจะมืดไปสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะ insert ภาพที่ชัดๆนะครับให้คุณผู้ชมได้ชมแบบชัดเจนอีกทีนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นชิ้นสปอยเลอร์นะครับพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็พิเศษนะครับตรงที่ รถคันนี้เนื่องด้วยเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับมีสปอยเลอร์ติดมากับรถไม่พอนะครับก็ยังมีในเรื่องของตัวไฟเบรกดวงที่3นะครับซึ่งพิเศษตรงที่ว่าเป็น LED ด้วยนะครับก็ทำให้ตัวรถนะครับดูหรูหราพรีเมียมขึ้นมาเลยนะครับนี่เป็นสปอยเลอร์ที่มาจากโรงงานแบบนี้นะครับถัดลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับโลโก้เป็นสีโครเมียมนะครับแล้วก็ในเมื่อด้านข้างนะครับมีการติดตั้งตัวครอบมือเปิดแล้วก็ตัวเบ้ารองมือเปิดที่เป็นโครเมียมนะครับมือเปิดด้านท้ายก็เหมือนกันนะครับมีทั้งครอบแล้วก็เบ้าเซตเดียวกันนะครับติดตั้งเพิ่มเติมไปให้ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับแล้วก็ ติดตั้งตัวชิ้นสเกิร์ตนะครับที่รับมาจากด้านหน้านะครับด้านข้างแล้วก็ด้านหลังก็มีไปให้ด้วยนะครับเป็นสเกิร์ตท่อคู่แบบนี้นะครับก็ดูสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวนะครับแล้วก็มีไฟตรงนี้ด้วยนะครับเป็น LED นะฮะแล้วก็มีการติดตั้งกล้องมองหลังไปให้ด้วยนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังอีก2จุดนะครับไฟทับทิมอยู่ด้านข้าง2ฝั่งนะครับเห็นชัดเจนนะครับปลอดภัยในส่วนของตัวไฟเบรกก็เป็น LED ด้วยนะครับในส่วนของแผงด้านข้างประตูนะครับตรงนี้เราก็ทำการหุ้มหนังเข้าไปให้ลูกค้าใหม่นะครับก็เดินด้วยตะเข็บด้ายสีแดงแบบนี้นะครับลูกค้า request มา ในส่วนของชิ้นตรงนี้นะครับจะเป็น แนว Kevlar นะครับแบบนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับกระจกไฟฟ้า4บานออโต้ฝั่งคนขับนะครับ ในส่วนของ ชายประตูด้านล่างนะครับเราก็ทำการติดตั้งตัว scuff plate กันรอยไปให้นะครับมีโลโก้มิราจนะครับตรงรุ่น เป็นสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ภายในทั้งคันนะครับคันนี้เป็นเบาะหนังดำเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับลูกค้าสามารถ request บอกทางเราได้นะครับว่าต้องการให้เราทำหนังเป็นสีอะไรนะครับแล้วก็ตะเข็บด้ายสีอะไรสามารถเลือกได้นะครับ และคันนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับก็มี multifunction ที่พวงมาลัยมาให้แล้วนะครับมีปุ่มปรับเครื่องเสียงนะครับมีปุ่มรับสายวางสายเวลาเชื่อมต่อบลูทูธนะครับหรือจะเป็นคำสั่งเสียงก็มีมาให้แล้วนะครับ ตัววิทยุ นี่จะเป็นในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ ซึ่งเป็นหน้าจอ touch screen นะครับก็รองรับการใช้งานครบถ้วนนะครับ วิทยุ FM AM นะครับเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้ด้วยนะครับหรือจะเชื่อมต่อ USB ก็ได้นะครับนี่ก็จะเป็น เกียร์นะครับเป็นขั้นบันไดแบบนี้นะครับเป็นเกียร์ CVT ด้านบนเราก็ติดตั้งในส่วนของตัวกล้องบันทึกวิดีโอด้านหน้าไปให้ด้วยนะครับเป็นออปชันแถมเพิ่มเติมไปให้ รุ่นนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับแต่ก็มีตัวฟังก์ชัน Auto Start Stop นะครับเป็นตัวดับเครื่องยนต์อัตโนมัติเวลาเราจอดติดไฟแดงหรือจอดหยุดนิ่งนะครับก็ทำให้ ลดในการปล่อยมลพิษนะครับน้อยลงแล้วก็ที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันมากขึ้นอีกด้วยนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถนะครับจะมีปุ่มอยู่ด้านตรงนี้นะครับคอนโซลด้านล่างแต่ว่าแสงมันน้อยไปนิดนึงนะครับ ก็สามารถที่จะปิดได้นะครับ ภายในประมาณนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรับชมรายละเอียดต่างๆนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆสำหรับ รถคันนี้นะครับเจ้า Mitsubishi Mirage นะครับก็ที่เห็นรายละเอียดทั้งหมดนี้นะครับในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดสเกิร์ตนะครับหรือล้อแม็กนะครับหรือว่าชิ้นส่วนต่างๆนะครับเราทำการติดตั้งและแถมให้ลูกค้าฟรีนะครับถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถยนต์ Mitsubishi Mirage นะครับหรือ Attrage นะครับรถยนต์เล็กที่ เหมาะกับช่วงเศรษฐกิจตอนนี้นะครับก็ราคาถูกนะครับแล้วก็ทำให้ค่างวดเนี่ยถูกไปด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการที่จะนั่งรถประจำทางแล้วนะครับต้องการที่จะหารถยนต์สักหนึ่งคันนะครับก็บอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพราะว่าราคาก็ย่อมเยานะครับแล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์มาตรฐานที่มาจากโรงงานเนี่ยก็มีมาให้ครบถ้วนแล้วนะครับถ้าหากท่านใดสนใจนะครับก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามครับในเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยสอบถามผมได้เลยนะครับที่เบอร์ด้านล่างนี้หรือว่าท่านใดสะดวกติดต่อทางไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสามารถกดที่ลิงก์แล้วก็เพิ่มเพื่อนนะครับเข้ามาสอบถามรายละเอียดต่างๆกับตัวผมได้นะครับและสุดท้ายก่อนจะจบคลิปนะครับก็รบกวนฝากทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยโดยการกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตลงใน YouTube อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับต้องขอขอบพระคุณทุกการรับชมนะครับยังไงนะครับคลิปหน้าผมจะมีอะไรมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกก็อย่าลืมรอติดตามผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าครับมิตซูสเตชั่นสวัสดีครับ